25,000 บาทครับ 25,000 บาทนะครับ ก็คืออะไรใช่ไหมครับ ก็คือเหรียญ2 บาทสีเงินพศหายากนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ 25,000 บาทก็คือ 2550 นะครับ เป็นพศหายากนะครับ ที่สำคัญก็คืออยู่ในถุงนะครับ ของการรวบรวมของ กรมธนารักษ์นะครับ กรมธนารักษ์นะครับ เหรียญนะครับ ที่เขาบอกว่าอะไรนะจะเลิกใช้แล้วก็เรียกเก็บนะครับ จะเลิกใช้และเรียกเก็บนะครับ ในที่สุดก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เหรียญที่ถูกใช้ไปแล้ว แต่ถูกเรียกเก็บมาอยู่ในถุงและที่สำคัญนะครับ เป็นเหรียญพศหายากทั้งถุงเลยนะครับ 2550 นะครับ ถุงนี้ 25,000 บาทนะครับ ใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ มีถุงเดียวเท่านั้นนะครับ 25,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับ 2 บาทนะครับ หายากนะครับ 2500 นะครับ100 เหรียญนะครับ100 เหรียญนะครับ เอาเป็นว่านะครับใครเร็วได้เร็วนะครับด่วนได้ด่วนกดติดตามได้กดติดตามนะครับ 25,000 บาทนี่คือคุ้มมากๆเลยนะครับ หายากสุดๆแบบนี้นะครับ อ๋อถ้าเกิดเป็นเหรียญ2 บาทสีขาวทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่พศ 2550 นะครับตีขายออกเหรียญละ 10 บาทครับ